โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมาเล่นสล็อตให้ดูพามาเล่นสล็อตกันมาดูว่าช่วงนี้จะมีเกมไหนดีเกมไหนแจกเกมไหนแตกหรือเปล่าเว็บที่เรามาเล่นในหน้าเว็บนี้ก็คือ Go นะทุกคนจาก ambthai นะคะใครที่เป็นแฟนตัวยงของ เอ เอ็ม บี ก็เขาเปลี่ยนทางเข้าเล่นใหม่นะคะทุกคนเป็นเป็นนี่เป็นสีนี้เป็นสีน้ำเงินอันเดิมก็เป็นสีเขียวๆนะคะใครที่เอาเข้าอันเดิมไม่ได้อย่าตกใจลองมาเข้าอันใหม่ดูทางเข้าใหม่ดูนะคะยุทธเดิมก็สามารถเล่นได้ไม่จำเป็นต้องเปิดยุทธใหม่ก็ได้นะคะยุทธเดิมก็สามารถเล่นได้โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปหาเงินกันเลยดีกว่าว่าเกมไหนจะแจกช่วงนี้ขอเวลาเลือกเกมแป๊บอ่ะโอเคค่ะทุกคนเราเลือกได้แล้วเราจะมาเล่นเกม Wild Bandito กันของ พี จี นะคะสล็อต พี จี โอเคเราผ่านเดินมาที่ หกพัน บาทนะฮะเราจะลองดูซิว่าเกมนี้มันจะแจกเรามากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะไม่แจกเลยก็แล้วแต่ดวง <laughs> อย่าพูดเป็นลางสิแล้วต้องได้ ออโต้ไปก่อนอะสามสิบรอบเทอร์โบด้วยเฮ้ยที่เราเล่นตอนนี้ก็คือ bet ห้าสิบบาทนะฮะเราจะ auto ไปก่อนรอบแรกครั้งต่อไปแล้วค่อยกดเล่นเองเราจะไม่ auto เยอะอู้ว้าวโอ้โห scatter โอ้ยดีนะเนี่ยเหลือสี่รอบที่เราดูดูนี่ก็คือมันแตกดีอยู่นะแต่ว่ามันได้น้อยกว่า bet ที่เราเล่นไปอ่ะเนี่ยเห็นไหมอย่างเราเล่น bet ห้าสิบมันก็ได้มายี่สิบห้าจนเหลือห้าพันสามเสียไปเจ็ดร้อยไม่เป็นไรไปที่โอ้ย bet ลอง bet สี่สิบกดรัวๆไปฮะ อย่าบอกว่าค้าง โอเค ไม่ค้าง เฮ้ย scatter scatter อ้าว my god เข้าไปสี่สิบ เมื่อกี้ทำไมไม่เข้าวะ เป็นห้าสิบ โอเค ได้มาเป็นสี่สิบบาทได้แล้วทุกคนดูซิว่าเราจะได้กำไร เท่าไหร่ ก็คือฟรีไปแล้ว สามสี่รอบ ก็คือฟรีไปแล้ว โอ้ ฟรีโคตรเยอะ เอ้ย มา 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 เหลือสี่รอบ ว้าว โอเค เรื่อยๆเลย โอ้โห เลขสิบ อือหือ มาอีก มาอีกดิ ลงมา อย่าสั่น ลงมา เออ อุ้ย แปดร้อยวิ่งวินมา ดูดิทุกคนแถวกลางเป็นตัว เอ หมดเลยอะ เสียดาย ไม่มีตัวอื่นให้ลุ้นเลย เหลือสองรอบ ไม่นะ รอบสุดท้าย โอเค อือหือ มาอีก อุ้ย เลขสิบ ได้อีก โอ้โห สุดท้าย โอเค รอบสุดท้ายไม่ได้นะฮะ รอบสุดท้ายไม่แจกเลยวะ น่าจะปิดท้ายสวยๆหน่อย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองบาท ตอนนี้กำไรก็ หนึ่งพันบาท เราจะไปต่อแล้วกัน เอาอีกนิดนึง ถ้ามันเข้านะ เบ็ดเท่าเดิมนะทุกคน สี่สิบ ถ้าใครได้กำไรแล้วเราก็แนะนำให้พอนะคะ แล้วไปถอนเอาทุนหรือเอากำไรออกก่อน ถ้าอยากเล่นจริงๆเนี่ยค่อยกลับมาเล่นใหม่ แต่ว่าเราแนะนำถ้าได้แล้วก็ควรถอนนะคะทุกคน ถ้าได้แล้วไม่ถอนอยากได้เพิ่มโลภมาก อย่างเงี้ยระวังหมดตัวนะ เตือนไว้ก่อนนะ อาจจะหมดตัวได้โดยที่คุณไม่รู้ตัว ต้องเล่นแบบมีสตินะคะทุกคน ไปที่เบ็ดห้าสิบบาท และใครที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปีไม่ต้องเล่น เราไม่แนะนำให้เล่นนะฮะ อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปีไม่ต้องเล่น แล้วก็ใครที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่ให้เล่น ไม่ให้เล่นอะ ทำไม ถ้าไปยืมเงินมาไม่ให้เล่น ไม่ต้องเล่น ต้องมีเงินเป็นของตัวเองก่อน นี่เราเตือนด้วยความหวังดีนะทุกคน ถ้าไปยืมมาแล้วเล่นไม่ได้เนี่ย มันไม่รู้จะหาทางไหนเลยอะ เล่นแบบนี้ได้เงินไวก็จริงนะทุกคน แต่ว่าก็เสียไวเหมือนกัน โอ้โห วายตั้งสามตัว แต่ไม่ได้วะ ไม่มีอะไรเชื่อมเลยแถวแรกอะ สลับไปดูดิ ว้าว โอ้ยนานเหมือนกันนะเนี่ยผมจะเข้าทีนึง เฮ้ยเดี๋ยวมันมาเรื่อยๆว่ะ มีห้าสิบไป สี่สิบสลับกันนะ สลับสลับ ว้าว เอ้ย เอ้ย มาอีก มาอีกดิ เออ อืมทำไมไม่ได้อีกวะ โอ้เราแรกเจหมดเลยอะถ้ามีตัวอื่นพอได้ให้ลุ้นหน่อยก็น่าจะดีกว่านี้หกร้อยแปดสิบ ไปต่อ โอเค ไปที่เป็ดห้าสิบบาท สี่ร้อยหกสิบห้า โอ้ อุ้ยสเก็ต สเก็ตเข้าเรียบร้อยแล้วทุกคนเป็นห้าสิบบาท โอเค เราขาดทุนแค่ตอนนี้นะฮะ เล่นกลับไปกลับมาที่สลับเบ็ดขาดทุนแค่ห้าสิบกว่าบาท สี่สิบกว่าบาท อ่ะ มาดูดิ ว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ โอ้ คืนทุนแล้วทุกคน กำไรเราเอากำไรอย่างเดียวตอนนี้ โอ้โห ไอ้ มาอีก อื้อหือ ลุ้นมันหน่อยไม่ได้ คูณแปด เรามาถึงคูณแปดได้ปะเบก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย โอ้โห กำไรมาแล้ว กำไรมาแล้ว เราดูสิว่า อุ้ย เหลือสิบรอบเลยทุกคน เหลือสิบรอบเลย โอเค ไปฮะ เหลือเก้ารอบ คูณสิบสองแล้ว โอ้โห ไอ้ บินมาอีก อ่ะ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่สิบห้าบาท เหลือแปดรอบ มันต้องถึงหมื่นดิวะ เลขสิบมา โอ้ย เลขสิบมา โอ้โห ถ้าได้เลขสิบนี่เยอะเหมือนกันนะ หนึ่งหมื่นเรียบร้อยทุกคน หนึ่งหมื่นแล้ว เหลือหกรอบ เออ โอ้ คูณสิบเก้าอ่ะ คูณสิบเก้าแล้ว มีสิทธิ์ ว้าว เจ็ดพัน โอ้โห โคตรเยอะ โอ้โห ทุกคน ดูดิ super mega หมื่นสอง โอ้โห กำไร โอ้โห กำไรสองหมื่นอ่ะ โอ้ไม่ใช่ สองหมื่นสิ กำไรหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เราพาทุนมาหกพันทุกคน เราไม่ได้หมื่นเจ็ด อ๋อ โอ้โห โคตรเยอะ อันนี้เบ็ดห้าสิบนะ เบ็ดห้าสิบบาทแตกมาหมื่นเจ็ด นี่เรามี มีช่วงสิ้นหวังไปแล้วนะทุกคน คือช่วงหนึ่งที่เราเงียบๆไปอ่ะ ก็คือไม่รู้เลยว่ามันจะเข้ามาอีกหรือเปล่าตอนที่สลับเบ็ดห้าสิบ แล้วมันก็เข้ามา ตอนนี้ยอดเราอยู่ที่สองหมื่นสามทุกคน สองหมื่นสามเราพาทุนมาหกพันบาท กำไรหมื่นเจ็ด เนี่ยตรงนี้เลย หมื่นเจ็ด โอ้โห โอเค ลองปัดเศษดูสิ มันจะเข้ามาอีกหรือเปล่า เบ็ดหนึ่งร้อยไป ปัดเศษห้าร้อยออกนะคะ จะเราจะเหลือหนึ่งหมื่น เอ้ย ไม่ใช่หนึ่งหมื่นสิ สองหมื่นสามพันบาท เราจะพอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน ไม่ ไม่เพิ่มมาอีกแล้ว โอ้โห เยอะ กำไรหมื่นกว่าบาทเลยอะ แปดบาทมีไหม แปดบาทไม่มี มีสามบาท โอเค ห้าบาทไป มี สองบาทสุดท้าย ทุกคน ปึ๊บ โอเค วันนี้เราก็พอพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน กำไร หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท โอ้โห กำไรหมื่นกว่าบาทนั่นแหละ ก็เกือบสองหมื่นอะ โอเค วันนี้เราขอพอเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทุกคนเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอ แต่ว่าถ้าเล่นเกมนี้ ก็มันอาจจะนานหน่อยนะ แต่ว่าคุ้ม คุ้ม นี่เราเล่นมาสิบกว่านาทีอะ ก็คือตื่นแล้วตอนเนี้ย ตอนนั้นที่สิ้นหวังไปตอนที่สลับเบ็ดห้าสิบสี่สิบอะสี่สิบห้าสิบ ก็คือจะหลับ <laughs> ที่เห็นเงียบๆไปก็คือสิ้นหวังจะหลับไม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะเข้า แล้วมันก็ เข้าจริงๆ แต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะเข้าเยอะขนาดนี้ นึกว่าจะได้หมื่นหมื่นต้นๆอะ แต่มาแตกมาหมื่นเจ็ดทุกคน โอ้โห เกินคาดมาก โอเคสำหรับวันนี้เราก็เล่นให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนอย่างที่เราบอกนะ ใครที่สนใจอยากเล่น เกมนี้ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอมาเล่นเว็บเดียวกับเราได้เลยนะคะ ตอนนี้เราเล่นตอนที่สี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มสี่สิบหกนาทีนะคะ ทุกคนถ้าใครสนใจเรื่องเวลาก็ประมาณนี้นะคะ สี่ทุ่มห้าทุ่ม ประมาณนี้นะคะ ก็ลองมาตามกันดูได้นะคะ ทุกคน ก็ลองมาเล่นใครที่ทุนไม่เยอะก็ เล่นเนี่ยเบ็ดน้อยมันมี เบ็ดน้อยมันมี แต่ว่าเกมนี้ก็คือรอหน่อย อย่างที่เราบอกเล่นไปอย่าเพิ่งสิ้นหวังง่ายๆนะคะ ทุกคน <laughs> เล่นแบบไปเรื่อยๆอ่ะ มันไปเรื่อยๆอ่ะ แต่ว่าอาจจะนานหน่อยนะคะ เกมนี้ประมาณสิบนาทีขึ้น กำไรคุ้มแน่นอนบอกเลย โอเคสำหรับใครที่อยากให้เราเล่นเกมไหนให้ดูก็สามารถคอมเมนต์มาดูได้นะคะ มาดูนะ <laughs> ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เราก็จะเอามาเล่นให้ดูนะคะสำหรับเกมนี้กำไรก็เยอะแล้ว วันนี้ได้เงินแล้วก็แยกย้ายกันไปนะคะ บ๊ายบาย